สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แถหน้าด้านๆ วีระเดือดพลั่ก ปมประยุทธ์ แจงภาพขนเสบียงชายแดน อ้างช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรม จากกรณีบิ๊กตู่แจงภาพขนเสบียงชายแดน อ้างช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรม ยันไม่ก้าวก่ายสถานการณ์เมียนมา ยึดกฎบัตรอาเซียน เชื่อเรื่องบ้านเขาจัดการกันเองได้เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาที วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หกสี่ ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ความไม่สงบในเมียนมา ที่ปรากฏภาพการลำเลียงข้าว และเสบียงอาหารจากไทยไปยังเมียนมาว่ามีคนเอาภาพการลำเลียงเสบียงตามชายแดนออกมา ซึ่งเป็นคนละเคสกัน เราต้องย้อนกลับไปดูเมื่อหลายสิบปีก่อน มีทั้งทหาร มีประชาชนชาวเมียนมาไปอยู่บนพื้นที่เส้นเขตแดน บนพื้นที่สูง ก็มีกลไกเจรจา พูดคุยกันให้ขยับลงมาข้างล่างทั้งหมด รวมถึงประชาชน เพราะการสัญจรไปมาในฝั่งตรงข้ามมันเป็นไปได้ยากส่วนใหญ่จะข้ามมาซื้อของฝั่งไทย ก็ตกลงว่าให้ลงมากันทั้งหมด และเมื่อเขายืนยัน เราก็ให้ทหารเข้าไปช่วยตามหลักมนุษยธรรม และก็เป็นเรื่องความมั่นคงด้วย พื้นที่มันไม่ชัดเจน เราก็ไม่อยากให้เขาขึ้นที่สูง และอยากให้เขาเข้ามาซื้อฝั่งบ้านเรา และเป็นการสั่งซื้อโดยตรงจากพ่อค้า อย่าให้เป็นเรื่องเป็นราวกันต่อไป มันคนละกรณีกันอย่าเอามาเกี่ยวข้องอย่าว่าเราสนับสนุนอะไร มันคนละเรื่องกัน นายกรัฐมนตรีกล่าว นายกรัฐมนตรีกล่าวยืนยันไม่มีเรื่องที่เมียนมามาขอความช่วยเหลือเป็นทางการจากฝ่ายไทย เป็นเรื่องภายในของเขา คงไม่มาปรึกษาเรา เรามีกฎบัตรอาเซียนกำหนดไว้ ประเทศสมาชิกไม่ยุ่งเกี่ยวกิจการภายในซึ่งกันและกัน แต่อะไรที่ความห่วงใยจากต่างประเทศ เราก็เตือนไป โดยมติของอาเซียนอยู่แล้ว ปัญหามันไม่เหมือนกัน เขาต้องมีกระบวนการบริหารของเขาเองว่าทำอย่างไรจะปลอดภัย สงบเรียบร้อย เขาต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว ล่าสุดนายวีระสมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า หัวหน้าเผด็จการทหารคสช.มันโกหกมาตลอดไม่เคยพูดความจริงจับได้ไล่ทันก็แถไปอย่างหน้าด้านๆกรณีกองทัพภาคสามขนข้าวสารไปช่วยทหารพม่าทหารไทยควบคุมการขนเองมันเป็นเรื่องของมนุษยธรรมและความมั่นคงของชาติไทยตรงไหนวะการขนข้าวสารไทยไปให้ทหารพม่ากินเพื่อให้มันมีแรงไปไล่ฆ่าประชาชนพม่าที่ออกมาขับไล่เผด็จการทหารมินอ่องลายมันไม่ใช่เรื่องของมนุษยธรรมแต่มันคือเรื่องของเผด็จการทหารชั่วเลวระยำของไทยไปสนับสนุนเผด็จการทหารชั่วเลวระยำของพม่าให้มีกำลังออกมาไล่ฆ่าประชาชนคุณไปสนับสนุนเผด็จการทหารพม่าที่ทำรัฐประหารทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตยเข่นฆ่าประชาชนที่ออกมาขับไล่เผด็จการทหารและเรียกร้องประชาธิปไตยนั่นคือการเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของประเทศเพื่อนบ้านความจริงก็เพื่อความมั่นคงของพวกคุณซึ่งเป็นเผด็จการทหารด้วยกันการกระทำดังกล่าวมันยิ่งทำให้ประเทศชาติและประชาชนไทยไม่มีความมั่นคงมีความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากสงครามกลางเมืองของพม่าไปด้วยที่สำคัญประชาชนพม่าก็จะเกลียดชังคนไทยเพราะอาจเข้าใจว่าคนไทยสนับสนุนเผด็จการทหารพม่าให้เข่นฆ่าประชาชนทั้งนี้นายวีระยังโพสต์ด้วยว่าหากพวกคุณฆ่าเด็กมือเปล่าที่ออกมาขับไล่พวกคุณให้ออกจากอำนาจเลือดจะนองแผ่นดินแน่และผมจะนำประชาชนที่หมดความอดทนออกมาขับไล่พวกคุณไอ้เผด็จการทหารชั่วเลวระยำ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ